พลอยชิดจันทร์ร่อนหนังสือขอโทษบริษัทคู่กรณีปมรีวิวปัญหาบ้านหรูหลังถูกฟ้องกลับ ห้าสิบ ล้าน จากกรณีคุณแม่ลูกสี่อย่างนักแสดงสาวพลอยชิดจันทร์ได้โพสต์คลิปในช่อง YouTube ของตัวเองเผยประสบการณ์ซื้อบ้านหรูสี่หลังมูลค่ารวมกว่า หกสิบ ล้านบาทในโครงการบ้านจัดสรรแห่งหนึ่งในเชียงใหม่ เจ็ด ปีซ่อมแซมบ้านทุกปีแต่พอเผยแพร่คลิปดังกล่าวไปสาวพลอยดันโดนทางบริษัทคู่กรณีฟ้องกลับเรียกค่าเสียหายถึง ห้าสิบ ล้านบาทค่ะล่าสุดสาวพลอยชิดจันทร์ก็ได้ออกมาร่อนหนังสือขอโทษคู่กรณีลงอินสตาแกรมส่วนตัวโดยระบุข้อความว่าตามที่ข้าพเจ้าได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอในสื่อสังคมออนไลน์ในช่อง YouTube เกี่ยวกับเรื่องความเสียหายของบ้านทั้งสี่หลังของข้าพเจ้าในโครงการลัดดารมที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นโครงการของบริษัท Quality House จำกัดมหาชนที่ข้าพเจ้าซื้อไว้นั้นจนเป็นเหตุให้บริษัท Quality House จำกัดมหาชนฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายในการละเมิดจากการเผยแพร่คลิปวิดีโอดังกล่าวในเนื้อหาที่ไม่ถูกต้องเกินความเป็นจริงอันก่อให้เกิดความเสียหายต่อบริษัท Quality House จำกัดมหาชนในเชิงรูปลักษณ์กับบุคคลในสื่อสังคมออนไลน์ที่ได้พบเห็นเป็นอย่างมากต่อศาลจังหวัดเชียงใหม่เป็นคดีแพ่งหมายเลขดำที่พอพานจุดหนึ่งห้าเก้าหกทับสองห้าหกสามไว้แล้วนั้นภายหลังจากที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่ได้ให้คู่ความทั้งสองฝ่ายทำการเจรจาประนีประนอมกันเพื่อเป็นการยุติข้อพิพาทด้วยดีต่อกันข้าพเจ้าจึงได้ทำหนังสือฉบับนี้เพื่อเป็นการขอโทษในกรณีที่บริษัทต้องได้รับความเสียหายจากการเผยแพร่คลิปวิดีโอในสื่อสังคมออนไลน์ช่อง YouTube ดังกล่าวมาณที่นี้นอกจากนี้ข้าพเจ้าจะขอทำการขอโทษบริษัทผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ในช่องทาง Facebook และ Instagram เป็นลำดับต่อไปและหวังว่าบริษัทจะไม่ถือโทษข้าพเจ้าและจะดูแลข้าพเจ้าเช่นลูกค้าที่ดีของท่านต่อไป ซึ่งหลังจากที่สาวพลอยได้โพสต์ข้อความดังกล่าวออกไปก็มีแฟนๆเข้ามาให้กำลังใจและคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก